เศรษฐกิจพอเพียง จุดประสงค์การปลูกผักกินเองคือ มีผักทานสดๆใหม่ๆ ได้ทานผักตลอดเรื่อยๆ ไม่ต้องซื้อให้สิ้นเปลืองเงินสิ้นเปลืองน้ำมัน ผักปลอดสารพิษ ช่วยประหยัดรายจ่ายในครอบครัวได้อีกแรง นำมาทำเมนูอาหารได้อย่างสะดวกสบาย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำนาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แอ่งน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่อยู่อาศัยอีก สิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวดี วงศาเลขที่ สิบ อยู่ม สองจุดสี่ วันนี้หนูจะมานำเสนอวิชาเศรษฐศาสตร์ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านหนูนะคะ ก็คือการปลูกผักกินเองค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูผักที่หนูปลูกค่ะ
หนึ่ง ตะไคร้ ตะไคร้มีสรรพคุณช่วยให้ไตแข็งแรงและขับสารพิษออกจากร่างกาย และมีสรรพคุณอีกมากมาย สามารถนำมาทำประกอบอาหารได้ค่ะ ใบเตย ใบเตยมีสรรพคุณอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น บำรุงหัวใจค่ะ และใบเตยสามารถนำไปทำขนมหรือว่าน้ำใบเตยได้เช่นกันค่ะ ผักกาด ผักกาดสามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่น ผัดผักกาด จอผักกาด ต้มผักกาดค่ะ ผักชี ผักชีสามารถช่วยลดระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดได้ และบำรุงสายตา และช่วยขับเหงื่อได้ค่ะ และสามารถกับแกล้มอาหารอีกมากมายค่ะ กะหล่ำปี กะหล่ำปีสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และสามารถช่วยป้องกันการทำงานของลำไส้ให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น และมีสรรพคุณอีกมากมาย สามารถนำไปประกอบอาหารเมนูได้เช่น ผัดกะหล่ำปีใส่วุ้นเส้นหรือใส่หมูสับค่ะ ขอบคุณค่ะ จบการนำเสนอ